สวัสดีค่ะ เจอกันใน Pet Simulator นะคะ วันนี้เรามาช้าหน่อยนะคะสำหรับอัปเดตล่าสุดของ Pet Simulator เอาล่ะ มีอะไรบ้าง ขว้างสัตว์เลี้ยง Yeast World โอ้ อะไรมีแต่ขว้างแล้วก็โยนสัตว์เลี้ยงไงคะเนี่ย เขาจะไม่เจ็บหรอ <laughs> Yeast Pet แล้วก็ Yeast Egg ค่ะ Yeast Content ต้องเป็นรางวัลสำหรับคนที่ขว้างได้เก่งที่สุดหรือเปล่า มี coin อันใหม่นะคะ แล้วก็ Yeast Off อันนี้ไม่แน่ใจค่ะ แล้วก็ Anniversary Pet โอ้ Anniversary Gift ด้วยนะคะ แล้วก็ Anniversary Event Cosmic Exclusive Egg อยากรู้แล้ว อยากรู้แล้ว โอเค เราไปดูดีกว่านะคะ ไหนละเนี่ย มีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลย สุดยอด นี่เลยนะคะ Yeast a Pet ค่ะทุกคนสามารถไปที่ Yeast World ได้ โอ้โห อันนี้มันอะไรเนี่ย เราต้องขึ้นจรวดไปเหรอคะเนี่ย อัปเกรดจากที่เราต้องขึ้นปืนใหญ่หรือเปล่า โอ้สุดยอด สุดยอด แล้วก็มีอะไรไม่รู้อยู่ข้างๆนะคะ Anniversary Event นี่เขาบอกว่าครบรอบ 2 ปีนะคะของ Pet Simulator ค่ะ ขอบคุณที่เล่นเกมกับเรานะ นี่เลยนะ นี่ โอ้เราขึ้นจรวดจริงๆนะคะว้าวอะไรกันเนี่ย ที่นี่คือที่ไหนคะเนี่ย สุดยอด ที่นี่เหมือนยานอวกาศเลยค่ะ แล้วเขาเล่นยังไงคะเนี่ยโหแล้วก็มีอันนี้ด้วยค่ะ มี coin นะ เป็น Yeast coin นะคะ แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงด้วยค่ะ หลายตัวเลย เป็น axolotl นะคะ แล้วก็มีบอลลูนนะ น่าจะเจ้าหมาบอลลูนนะคะ แล้วก็มีนูฟน่ารักน่ารัก แล้วก็เป็น dragon นะคะ นี่ค่ะ มีป้ายตรงนี้บอกด้วยนะคะ Leaderboard Content นะคะ เขาบอกว่าจะมีสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่นะคะ เป็นสัตว์เลี้ยงยูนิคอร์นนะคะ น่ารักมากๆเลยนะ top 300 เนี่ยจะเป็น Exclusive Stunt Unicorn นะคะ ถ้าเป็น top 500 เนี่ยจะเป็น Exclusive Bobcat โอ้เจ้าตัวนี้เลย โห น่ารักจังเลยอ่ะ ตัวนี้น่าจะเป็นตัว Stunt Bobcat นะคะ อุ้ยน่ารักมาก เอาล่ะ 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 ดูสิคะเขาวิ่งเก็บกันนะ ขว้างกันไปเรื่อยๆอ่ะ แข่งกันไปเรื่อยๆนะ ถึงจะได้สัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ เอาล่ะ เอาล่ะ อ่ะ โอเคมา ไปแล้ว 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 อยู่ที่ 2,400 อีกแล้วนะคะ การขว้างเรื่อยๆเนี่ย มันก็ทำให้เราสะสม coin ได้ด้วยนะคะ ตัวพลังสูงๆ แล้วจะขว้างได้ไกลที่สุดอย่างนี้หรือเปล่าคะ ไหนเราลองดูนะ ตัวที่พลังสูงที่สุดของเราตอนนี้ คือตัวนี้เลยนะ ลองขว้างเจ้าตัวนี้ดูนะ ขว้างเลย เอ้า โอ้โห เจ๋งอะทุกคนมันไกลมาก โห โห มาแล้ว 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 โอ้ 200,000 200,000 นี่ 300,000 ไหม 400,000 ไหม อยากได้เป็นล้านเลย เฮ้ย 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 เหมือนจะกลิ้งแล้วค่ะ โอ้โห ได้อยู่ที่ 200,000 กว่าค่ะทุกคน สุดยอดอะ อ้าวลองมาครบทีมเลยค่ะ ไป ขว้างไม้โอ้เขาขว้างตัวใหญ่ด้วยทุกคน สุดยอด เฮ้ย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 3 รอบแล้ว โอ้โห3 ล้าน4 ล้าน5 ล้านไปเลย โอ้โห4 ล้าน5 ล้านไปเลยค่ะ เฮ้ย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 ไม่จบ5 ล้านไม่จบ โอเค สุดยอด5 ล้านนะคะ เฮ้ย <laughs> ดีมาก ได้เหรียญมาเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็เอาเหรียญนี้นะไปเปิดสัตว์เลี้ยงตรงนี้ได้เนาะ โอเค โอเค มา นี่เก็บก่อน เก็บก่อนให้ได้ 10,000 นะ มีอันนึงที่เป็น1ลูกเท่ากับ1คะแนนนะคะ แต่ว่าทุกคนช่วยกันเก็บได้นะ แต่ว่าทุกคนก็ส่วนใหญ่ก็จะไปยืนขว้างกันแล้วนะคะ จะไม่ค่อยมาช่วยกันเก็บแล้วนะคะ เมื่อกี้นะเราเก็บมาได้เพิ่มมาประมาณแบบอยู่ที่ประมาณ 2,000 เมื่อกี้นะคะเราเก็บลูกบอลนะคะได้เยอะแล้วนะ เราก็เลยเอามาอัปเกรดตรงนี้ค่ะทุกคน ตรงตู้อัปเกรดตรงนี้นะคะ ก็มีการอัปเกรดเยอะแยะมากเลยนะคะ ก็มีทั้งนี่ราคาสัตว์เลี้ยงได้ดีมากขึ้นนะคะ ก็คือเมื่อกี้นะคะเราเปิดสัตว์เลี้ยงได้ตัวละใบละแสนนะ พอเราอัปเกรดแล้วเนี่ยมันก็ลดลงเหลือ 85,000 อันที่2นะคะก็คือนี่เลยนะ เพิ่มโชคมากขึ้นนะคะ เพิ่มโชคของการเปิดสัตว์เลี้ยงได้ดีมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็ชอบเหมือนกันนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะคะก็คือ critical yeast chance โอกาสที่จะขว้างในระดับ critical นะคะ ซึ่งอันนี้เราอยากที่จะได้เหมือนกันนะ ต่อไปนะคะก็คือ yeast of breed นะคะ ก็เพิ่มระยะการเก็บลูกบอลมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะสบายง่ายสำหรับเรามากขึ้นนะคะ อันสุดท้ายนะคะก็คือยิ่งอัปเกรดเยอะก็ยิ่งจะได้พลังเยอะมากขึ้นค่ะพลังสูงสุดที่เราใส่สัตว์เลี้ยงทั้งหมดมานะคะ ก็น่าจะได้อยู่ที่มีสเตนนะคะ อยู่ที่ประมาณ 352 ล้านนะคะ แต่ว่าตัวที่ดีที่สุดของเรานะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้เลยนะคะ ซึ่งมีพลังอยู่ประมาณ 19 ล้านนิดๆนะคะ รวมกันอยู่ก็ประมาณ 300 กว่าล้านนะคะ ซึ่งก็สามารถที่จะแบบขว้างได้ไกลเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเจ้าตัวนี้นะคะ ก็จะมีพลังนะคะ ที่จะขว้างเนี่ยได้อยู่ที่แบบสูงสุดที่เราขว้างมานะคะ เมื่อกี้นะ ก็อยู่ที่ประมาณ 5 ล้านถึง 6 ล้านนะคะ ซึ่งนี่เลยค่ะทุกคน อันดับ1นะคะใน challenge นี้นะคะ เขาขว้างได้มากสุดนะคะ อยู่ที่ 194.4 ล้านนั่นเองนะคะ ซึ่งสูงมากๆค่ะ เราขว้างได้แค่ 5 ล้านเนี่ยน้อยมากๆค่ะทุกคน ยิ่งขว้างได้เยอะเท่าไหร่นะคะ ก็จะยิ่งได้มากขึ้นเท่านั้นนะคะ และสัตว์เลี้ยงที่ขว้างได้เยอะที่สุดในตอนนี้นะคะ ก็ต้องเป็นสัตว์เลี้ยงอยู่ในตู้นี้นั่นเองนะคะ YA ตัวนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะไปตามหาเขากันนะคะ ไปเดี๋ยวเราจะไปที่ตลาดกันก่อนเลยดีกว่านะ วันนี้นะคะเรามาตามหาสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะคะ ซึ่งมันจะมีพลังการขว้างเนี่ยได้สูงมากๆเลยนะคะ เจ้า Fireball Cat นะคะ มาดูกันนะคะว่าจะมีพลังอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ต้องไปหาเขาก่อนนะคะ ตอนนี้น่าจะราคาสูงเหมือนกันนะคะ เพราะว่ากว่าเราจะได้ 10 billion มาเปิดสัตว์เลี้ยงตัวหนึ่งเนี่ยก็น่าจะยากเหมือนกันค่ะ มีคนขายอยู่เรื่อยๆนะคะ แต่ว่าเราต้องเอามาทำเป็น Dark Matter นะคะ ต้องมาดูก่อนว่าเราสู้ราคาไหวไหมนะ โอ้โห เจ้า Fireball เนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยง mythical นะคะ แล้วก็ราคาขายอยู่ที่ 79 billion ค่ะทุกคน ราคาแรงมากนะคะ อันนี้ก็ขายที่ 72 นะคะ ไปดูอีกตลาดหนึ่งก่อนแล้วกันนะคะ นี่เราเจอเจ้าหนึ่งนะ ขายอยู่ที่ 67 billion แต่ว่าเราคิดว่าเราน่าจะซื้อได้ในราคานี้นะคะ เพราะว่าเราไปตามหาเนี่ยน่าจะหลายตัวแล้วเหมือนกันนะคะ ราคาก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองซื้อเขาดูดีกว่านะคะ เห็นคนสนใจเยอะเลยอะราคาแพงมากนะคะทุกคน มา ซื้อแล้วนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ ได้มาแล้ว1ตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเขาไปทำเป็น Dark Matter แล้วกันนะคะ เจ้าตัวนี้เลยนะคะ โอเค ชื่อมารับเขากัน เย้ นี่นะคะ โอ้โห มันเป็นเจ้าแมวแบบอุกาบาตแล้วทุกคน มันเท่มากๆเลยค่ะ นี่นะ เป็นลูกไฟนะคะ น่ารักมาก โอเคมาค่ะทุกคน เรามาเพิ่มพลังการขว้างของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ มีพลังการขว้างถึง 700 ล้านเลยค่ะทุกคน มันเยอะมากๆเลยค่ะ โอ้ สุดยอดนะคะ 700 ล้าน มาดูซิว่าเรารวมสัตว์เลี้ยงทั้งหมดแล้วเนี่ย เราจะได้พลังเท่าไหร่ เราได้พลังรวมนะคะ อยู่ที่ 11.5 billion เลยค่ะ โห สุดยอดมากๆเลยนะคะ แล้วก็รวมจากการเก็บลูกไฟพวกนี้นะคะ เก็บลูกบอลพวกนี้ด้วยนะคะ ยอดมากมา เรามาลองขว้างกันดูนะคะว่ารอบนี้เนี่ย มันจะไปไกลแค่ไหนนะคะ Unbelievable แน่นอนนะคะ โห ทุกคน <laughs> นี่มันกี่รอบแล้วคะเนี่ย 43 แล้ว 45 46 รอบ 48 รอบ 50 โอ้โห โอ้โห น่าจะจบที่ตรงนี้หรือเปล่า โอ้โห สุดยอดนะ ได้เยอะเหมือนกันนะคะ เมื่อกี้เท่าไหร่นะ ประมาณ 50 กว่าล้านใช่ไหม มาดูซิว่าเราจะได้ขึ้นกระดานหรือเปล่านะคะ อันนี้เป็นกระดาน global นะคะทุกคน โอ้โห อยู่ที่ประมาณ 90 ล้านนะ อีกครึ่งหนึ่งอะ <laughs> ลองมาลุ้นดูอีกทีนะคะ มาดูกัน ไปได้อีก ไปได้อีก ไปได้ไกลอีก สัก 90 ได้ไหม อยากได้เป็นคนที่ 500 ตกแล้ว ตกแล้ว โอ้ น่าจะอยู่ที่ประมาณนี้แล้วนะคะ อาจจะต้องเก็บลูกบอลเพิ่มนะคะ หรือไม่ก็ต้องไปซื้อสัตว์เลี้ยงตัวนั้นเพิ่มมาอีกนะคะ โห ป๊อบแคท ป๊อบแคททำได้ดีมากลูกเอาล่ะนะคะ เรามีโอกาสที่จะเปิดตู้ใบนี้ได้แล้ว เย่หายไปในพริบตามาดูซิว่า เปิดครั้งหนึ่งเนี่ยต้องใช้เท่าไหร่ โอ้โห เยอะอยู่เหมือนกันนะคะที่ 638 ล้านนะ มีสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ด้วยนะ เป็นใครอะ่ะ เป็นอากอนี่นะ น่าจะออกยากอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย จะต้องอัปเกรดอะ อัปเกรดโชคนะคะ อุ๊ย โอ้ได้น้องคอกี้ด้วยค่ะ สุดยอดนะ แต่ว่าเราไม่ได้เก็บแน่เลยอะว่าแล้วไง <laughs> โอเคค่ะ งั้นสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ เราได้สัตว์เลี้ยงตัวเก่งมา รับรองว่ารอบหน้าเราต้องมากับสัตว์เลี้ยงตัวดีๆเพิ่มอีกแน่เลยนะคะ ไว้ติดตามกันด้วยนะคะ งั้นสำหรับวันนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปขว้างต่อก่อน ไปเลย วู้